นักร้องท่านต่อไปไม่รู้ให้ใครจูงนะวันนี้ครูเชาหมาไม้เสียแล้ว
ค่ะ อ๋อ
รอยยิ้มเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ เสียงตบมือมารอยยิ้มมาพี่น้องค่ะ
เสียงปรบมือดังๆเล ย
นั่งเดียวคืออีกหนึ่งศิลปินที่อยู่คู่กับเวทีคู่เจ้าโชว์ค่ะ
โอ้แล้วส่งสำเนียงให้กองลำเนาเข้าตะลูไปถึงครูผู้นอนหลับ ประทับหมอน เราเคยแสดงงานกราบเจ้าเมืองที่ลือเลืองกลางเมืองก่อนลือกระชอน สิ่งมงคลพี่น้องนะ เกิดผลดี ยี่สิบกว่าปีหรือที่รู้จักรักไม่เบาพี่ครูเจ้า ส่งเสียงผ่านคลื่น พี่น้องเออได้ยัดยืน ให้สุขี สถานีตำรวจภาคเก้าพัทลุง ที่เคยเฟื่องฟุ้งรุงทวีจนมาถึงรอยซี่อสมท ที่แม่พอจำใส่ใจ บนเวทีนี้พี่น้องนะนับไม่ถ้วนว่ากี่ครั้งทั้งร้องเพลงทั้งเล่นหนัง ที่นี่ความหวังมาสลาย เราจะได้พึ่งให้ โอ้เมื่อหกนาฬิกานาทีของเช้าวันที่แปดสิงหาลาลับไป แล้วน้ำตาไหล ลงอาบแก้มอยากเออเมื่อจันแรม มาดับลง รักนะเจ้าหาแม่เอ้ย บ่าวเอ้ย ขอเสียงดังๆที่พี่น้อง ขอบคุณครับมา แดนเซอร์ต้องเต้นแบบนี้ไม่ใช่ขึ้นเต้นในบ่าวี เคลื่อนเดี๋ยวนี้ มาตามมามามา พอแปดสิงหาหกนาฬิกา กว่ากว่าน้องพี่ได้ยินข่าวนี้ แสนอนาถสูญเสียไปแล้วเอ้ย อีกหนึ่งปราชญ์ทางธรรมชาติและภูมิปัญญา สังขารดับสิ้นแดดินจากไป เอ้ย สังขารแดดิน มาสิ้นดับไป พี่น้องไกลไกล อะไร ไม่หาย เอฟ ซี แฟนคลับ รายการยิ่งชายเพื่อนฝูงมากมาย ไว้อะไร ลูกศิษย์ลูกหา มากันเต็มงาน ทั้งลูกหลานเพื่อนบ้านไกลไกล แปดสิงหา สูญเสียไปคุณครับแสนอะไร หาไม้ครูเชา ท่านเคยเป็นครู ผู้สอนสั่ง เอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ และท่านเคยเป็นครู ผู้สอนสั่งเมื่อท่อเรือถึงฝั่ง จากพวกเรา เลือแต่ภรรยาลูกเมีย นั้นเรา สืบสานพ่อเรา เทือกเท่าต่อไปครูเล็กครูนั่ง ทั้งครูโนราและครูหมอยา ไม่ไปไหนอยู่กับลูกกับหลานฝากบรรพบุรุษไหวก่อนพ่อจากไป อะไรเสียจริง หกนาฬิกา เวลาใกล้คันได้ยินข่าวแล้วจ้าบ้าน อะไรหญิงที่โรงพยาบาลมหาราช สุดจะยื้อไหวจริงๆทั้งแพทย์ชายแพทย์หญิง ครูเช่าทิ้งร่างไป วันนี้รำลึกเรามานึก เอ้ยถึงครู ที่เคยให้ความรู้ มามากลาย เวทีตรงนี้เป็นเวทีภาคใต้นักร้องดังมากมายที่เคยได้มา ทั้งนักร้องลำบากที่ทุกข์ยากก็ดูแล คนเด็กคนแก่ ก็มา นักหนา วันพรุ่งนี้และน้องพี่ที่ศรัทธา ขอเชิญรวมมาทอดมาบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์มาชุดทรงทัน ในวันเผาหรือตามชาวพุทธเรา ไม่ ให้สมดุลสิบสามนาฬิกา มารวมบำเพ็ญบุญกับ อบอกไปถึงคุณคุณ ทั้งไกลไกล ยี่สิบ กว่าปีดนตรีบรรเลง พี่น้องเอ๋ย น้องเดียวร้องเสียงเวงงานเก่างานใหม่ ไม่ว่า งานนักขัตฤกษ์หรืองานใด ครูเชาจัดเย้ยเคยเรียกชายมาทุกทีเคยเป็นพี่เป็นน้องแล้วปลองดอง ไล่คลาวนั่งกินข้าวปรึกษาถูทีถูที เสียงยังเหลือแต่ตัวไม่มี ในคืนนี้ สุดแสนอาลัย ขอบารมีครูหมอทั้งพ้องเอ้ย ขอบารมีบารมีครูหมอทั้งพ้อง มาคุ้มครอง ปกป้องโพยภัยไม่มีพอเหลือแต่ลูกปลูกฝังความดีในใจ สู้ต่อไป เพราะแม่ยังคง มีที่มีทางพอแก่สร้าง ไว้ให้ที่ดินมากมาย ทำตามประสงค์แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวมันคง ปรัชญายืนยง ไม่ลงลืมทางมีเงินช่วยเงินก็มีแรงช่วยแรงพี่น้อง ทุกแห่ง มาตรฐานไม่มีเงินไม่มีแรงเอากำลังใจมาช่วยงานคนเต็ม พี่น้องอลังการที่ท่านได้มาพระบรมธาตุ เจดีย์พ่อศรีธรรมโศกราชนี้ ที่บูชา พอท่านเจิมแต่เริ่มแต่ก่อนมา รักครูเชานักหนา มีพระคุณ ว่าแปดสิงหา มากันปีสุดท้าย แล้วแม่เอ้ยเออตาหลวงเออ แล้วงานแปดสิงหา ว่าปีสุดท้ายการวะครูดูแลน้องของใจ มิดไหม ยังจำมันนี่คือที่เกิดนี่คือแหล่งสถาบัน ที่ครูเจ้าท่าน ศึกษามานานบารมีพอท่านเจิม ประเดิมชื่อ คนเหลืองลือ ทั่วเขตคามขอวิญญาณ ที่สวยงาม ให้ไปตามที่สร้างมาพอเจิมมาพาครูเช่าเราไปสวรรค์ ให้ไปสู่ชั้น ในเวหา ไปกล่อมถวยเทพกล่อมเล่านางฟ้าทั้งเทวีเทวา ตลอดไป ขอให้ครอบครัวสามัคคีนักแน่นและรักกันแน่นแฟ้น อย่าพิจใจขอให้ทุกคนที่รวมบุญให้ กุศล แล้วพ้นความดี สะท้อนย้อนไป บารมีที่ยิ่งใหญ่ นำครูของเราไป สู่สวรรค์ ชั้นพรหมา ขอบคุณครับ
แหล่ไว้อาลัยครูเชาว์
ครับนี่ถือว่า งานนี้ ผมดีใจนะครับที่นักร้องเพื่อชีวิตมาอยู่หลังเวทีเต็มหมด
ครับ
แต่ลูกถุงบางคนไม่รู้วัน
สวยเหล่า
ไม่มาไม่เปรต
อ้าว
คือเห็นเวลาชายได้เวลาอยู่กันเวลาไม่มีคุณค่าใต้แล้วก็ไม่ตุราจัดแหมม
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่คือสิ่งที่ผมเสียดายที่สุดผมได้ข้องพี่น้องครับบางคนที่ว่างเราไม่ไม่ว่างเราไม่ว่าแต่คนที่ไม่ที่ว่าว่างแล้วไม่มาไอ้นี่เปรต ท่านก็อย่าว่าเพื่อนพระเจ้าเท่านปากเปียก
เอาแล้ว
อ้าว
อย่างอย่างเลยไหมอย่างเลยไหม
ครับพี่น้องครับผมไม่พูดอะไรมากมายว่าวันนี้ที่ได้ขึ้นบนเวทีตรงนี้คนที่เคยกุมมือผมอยู่ตรงนี้ปกติจะเป็นพี่ครูเช่านะครับตลอด
มัน
แต่วันนี้พี่ก็ ไปสงบแล้ว ผมดีใจแทนผีที่วันนี้แขกมากันมากนึ่งมากินจำดาถอดจ้อง มาไว้อะไรและมารวมกันส่งวิญญาณ เรายังคิดว่าผีแกจากไปแล้วนะครับแต่ว่ายังได้เห็น ได้เห็นว่าแขกพี่น้องมากันมากมายมาตั้งหลายหลายภาคและมากันทั่วประเทศมาคืนนี้ แต่ผมเองยังข้องใจว่าเวลาผมตายนี่ผมเห็นไหม เราไม่ตายที่ก็ไม่เห็นอยู่แล้วถึงถ้าตายแล้วโลงบังเนี่ยเราผมเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมอย่าตายไปเลยนะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นที่จะได้พบกับศิลปินท่านอื่นต่อครับตอนนี้เดี๋ยวผมไหวเท่านี้ก่อนนะครับนี่ศิลปิน
เดี๋ยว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 
ครับอีก
น้องๆตั้งเม็ดเลยนะครับลูกๆกล้องครูเชาในยืนน้ำตาหลังน่วยข้างหลัง
ครับ
เพราะว่าดีใจนะครับที่พี่น้องเดียวนะครับมาให้กำลังใจแก่ครอบครัวแล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับ
ที่ได้เปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันเป็นการบันทึกเรื่องราวที่ไม่ได้เขียนไว้ก่อนพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่เป็นศิลปินที่ห้าได้อยากจึงไม่แปลครับมหาเลยราชภัฏภายใต้การประสานงานของครูเชาเข้าตะลู
ครับ
ได้ผลักดันให้น้องเดียวครับได้รับปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์กับพี่น้องครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับไม่ลืมนะครับพี่น้องเรามากันตั้งแต่เริ่มแรกคนที่เปิดเพลงอสมทผมคนแรกก็คือป้าจอยนี่ป้าจอยตายผมก็ต้องไป
ไม่แคบ
ฮะไม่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 แคบนะครับไม่แคบ
ไม่แคบ ค่ะไม่ว่างกัน
ไม่ว่าง
เออไม่ว่างไม่แคบ
ครับ พี่น้องครับก่อนที่จะจากท่านผู้ชมไปวันนี้แล้วก็ยังมีศิลปินอีกเยอะแยะกับรออยู่ข้างล่างเวทีนะครับเรามาตั้งแต่รุ่นของครูเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่ยุคแรกๆได้พวกแล้วก็ไปให้เหลือพวกมาเต้นงานนี้เพื่อรำลึกพบกันเป็นครั้งสุดท้ายในงานของไว้อะไรของพี่ครูเชานะครับผมเชื่อว่างานนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่โดยหัวใจวันที่ทักษิณตายกับคนไม่มากกว่านี้ครับพอดีครับ
ครับเพ ค่ะ
ก่อนที่น้องเดียวจะลงไปก็ได้วางระเบิดไว้ให้ป้าจอยเป็นที่เรียบร้อยโปรดกรุณาเก็บกู้ระเบิดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไม่มีเสียงกับกาเออกาเออเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ คือถ้าไม่ถ้าไม่พันนันไม่ใช่น้องเดียว
ครับ
วังนี้กลายเป็นน้องเดียวพันนันไปเสียแล้วนะคะ
ครับลูกทุ่งที่เป็นวัฒนธรรมมุ่งมาปรารถนาให้พี่น้องประชาชนมีความสุขชมหนังน้องเดียวอย่าคิดอะไรมากนะครับมุ่งมั่นตั้งใจของเขาในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่ไม่นอนทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนยิ้มได้สุขได้นั่นแหละครับคือหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมน้องรักของครูเชาเขาทะลุโปรดกรุณาปรบมือส่งเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะ